เรื่องเล่านายพานกับผีป่า กลางหมู่บ้านเล็กๆชื่อว่าบ้านห้วยลึกมีนายพรานชื่อนายพานที่ขึ้นชื่อเรื่องความเก่งกาจในการล่าสัตว์ชาวบ้านมักเห็นเขากลับมาพร้อมซากสัตว์ป่าเต็มหลังบ้านถึงจะเก่งและชำนาญป่าแต่พานมีชื่อเสียงด้านความโลภและไม่เคารพกฎของป่า คืนหนึ่งลุงคำผู้เฒ่าของหมู่บ้านเล่าเรื่องผีป่าในการรวมตัวของชาวบ้านลุงคำเตือนทุกคนว่าผีป่าเป็นผู้คุ้มครองป่าหากใครล้ำเส้นจะถูกลงโทษชาวบ้านฟังแล้วพากันหวาดกลัวแต่พานกลับหัวเราะและเย้ยคำเตือนนั้น นายพานผีป่าอะไรลุง ถ้ามันมีจริงมันคงโผล่มาหาข้านานแล้ว ลุงคำเอ็งอย่าท้าทายมันผ่านวิญญาณป่ามันมีจริงไม่ใช่เรื่องเล่นๆแต่พานไม่สนใจเขาวางแผนเข้าป่าลึกเพื่อหาสัตว์ตัวใหญ่ที่สามารถขายได้ราคาดี ตอนที่หนึ่งการเดินทางสู่ป่าลึกรุ่งเช้านายพานสะพายปืนและเป้เดินเข้าป่าคนเดียวบรรยากาศในป่าช่วงแรกสงบมีเสียงนกร้องและลมพัดเบาๆแต่เมื่อเข้าไปลึกขึ้นเสียงในป่าค่อยๆเงียบลง เขาเริ่มเจอร่องรอยของกวางและหมูป่าทันใดนั้นเสียงกระซิบแผ่วเบาดังขึ้นจากรอบตัว เสียงกระซิบกลับไปป่าแห่งนี้ไม่ต้อนรับเจ้า พานหยุดและมองไปรอบๆแต่ไม่เห็นอะไรเขาคิดว่าเป็นเสียงลมและเดินต่อแต่ทุกก้าวที่เขาเดินลึกเข้าไปบรรยากาศเริ่มแปลกประหลาดต้นไม้ดูเหมือนจะเคลื่อนไหวตามเขา ไม่นานพานเจอกวางตัวใหญ่เขาเล็งปืนเตรียมยิงแต่ก่อนที่เขาจะลั่นไกเสียงกรีดร้องแหลมสูงดังลั่นป่าต้นไม้รอบตัวเหมือนจะหันมาทางเขาพานตกใจแต่ยังคงยิงออกไปกระสุนนั้นพลาดเป้าและกวางก็หายไปในพริบตา ตอนที่สองเผชิญหน้าผีป่าเมื่อพระอาทิตย์ตกดินพานเริ่มหาทางกลับแต่ไม่ว่าหันไปทางไหนเส้นทางก็เปลี่ยนเหมือนไม่มีจุดเริ่มต้นหรือสิ้นสุดเขาเริ่มตะโกนเรียกแต่มีเพียงเสียงสะท้อนตอบกลับเสียงกระซิบเจ้าจะไม่มีวันออกไปเจ้าต้องชดใช้ทันใดนั้นความมืดเข้าปกคลุมและเงาทมิฬรูปร่างเหมือนมนุษย์สูงใหญ่ปรากฏตรงหน้าผีป่าเจ้าฆ่าล้างสัตว์ในป่าขโมยชีวิตเพื่อความโลภเจ้าคิดว่าข้าจะยอมปล่อยไปง่ายๆหรือ นายพานเสียงสั่นข้า ข้าแค่ต้องการหาเลี้ยงชีวิตข้าไม่ได้ตั้งใจทำลายอะไร ผีป่าโหระเสียงเย็นชาพายุลมพัดแรงจนพานล้มลงเงาของผีป่าคล้ายจะกลืนกินเขาแต่ทันใดนั้นพานนึกถึงคำของลุงคำที่บอกให้ขอขมาป่า นายพานได้โปรด ข้าขอโทษ ข้าผิดไปแล้ว เสียงกระซิบรอบตัวเริ่มเบาลงแต่ผีป่ายังยืนอยู่ ผีป่าเจ้าจะต้องสัญญาว่าจะไม่ล่าสัตว์ในป่านี้อีกและจะช่วยฟื้นฟูสิ่งที่เจ้าได้ทำลายพานรีบรับปากน้ำตาไหลด้วยความกลัว ตอนที่สามการเปลี่ยนแปลงรุ่งเช้านายพานฟื้นขึ้นมาใกล้หมู่บ้านชาวบ้านที่ออกตามหาเจอเขานอนหมดสติใต้ต้นไม้ใหญ่ ลุงคำเอ็งเจอผีป่าใช่ไหมพาน นายพานพยักหน้าข้าเจอ ข้าผิดเองลุงข้าจะไม่ล่าสัตว์อีกแล้วจากวันนั้นนายพานเปลี่ยนไปเขาเลิกล่าสัตว์และเริ่มช่วยชาวบ้านปลูกต้นไม้ฟื้นฟูป่าที่ถูกทำลาย บทสรุปหลังจากนั้นหลายปีป่าที่เคยเงียบเหงากลับมามีชีวิตอีกครั้งเสียงสัตว์ร้องดังขึ้นอีกครั้งชาวบ้านพูดกันว่าผีป่าปกป้องคนที่เคารพป่าและลงโทษคนที่ทำลาย นายพานกลายเป็นคนเฝ้าป่าช่วยดูแลและสอนคนอื่นเรื่องความสำคัญของธรรมชาติเสียงกระซิบเผ่าเบาเศร้ามนุษย์กับป่าควรอยู่ร่วมกันจงจำไว้ จบ